ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้เราก็ ไม่ได้ไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตีบวกด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา ทำอาหารกันบ้างนะครับ วันนี้ สิ่งที่ผมจะทำอาหารวันนี้ก็คือจะทำอาหารตัวนี้เลยนะครับ เอ้ยทำไมมันชื่อไม่ขึ้น เซตอาหารคอนแบบง่ายนะครับ เพราะตัวนี้ผม เวลาไปฟาร์มก็ใช้ตัวนี้ประจำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันนะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย ว่าเราจะทำขายหรือว่าจะทำใช้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับ ก็คือแนะนำ เพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากที่จบซีซั่นมาแล้วหรือว่าใครยังไม่ทำนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้อง จ้างคนงานก่อนนะครับ ตัวนี้ จ้างคนงานก็คือ รายละเอียดอะ ผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับคนงาน เพื่อหารายละเอียดได้ตาม YouTube เลยนะครับ ก็คือให้เราส่งไปฟาร์มพวกข้าวสาลีตัวไว้นะฮะ อย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับ เป็นวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะครับ นะฮะ แล้วก็พวก ฟาร์มตัวฟาร์มไก่นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ก็จะได้ไก่กับไข่มานะครับ ซึ่งต้องใช้นะครับตัวนี้ ก็ข้าวโพดผมก็ฟาร์มไว้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือว่าไอ้ตัว เซตอาหารคอนนะครับ มันจะใช้วัตถุดิบทั้งหมด 4 อย่างนะครับ วันนี้เราจะทำแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือจะแบ่งเป็นหลาย EP หน่อยนะครับ มัน 4 อย่างน่าจะเป็น 4 EP นะครับ ก็คือ EP นี้ก็จะเป็นเสบียงกลุ่มของนักรบอัศวินนะครับ ก็คือต้องการวัตถุดิบตามนี้นะครับ แต่ว่า มันไม่จบแค่นั้นนะครับ มีแยกย่อยเข้าไปอีกนะครับ ก็ ตอนนี้ผมทำเป็น Excel มานะครับ เพื่อง่ายนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือกลุ่มเสบียงของอัศวินเนี่ย มันจะใช้พุดดิ้งดำแดง แซนด์วิช แล้วก็โคเก้เนื้อ แล้วก็ไวน์ผลไม้นะครับ ส่วนรายละเอียดมันก็จะมีย่อยไปอีกนะครับ ก็ ไอ้ผักดองตัวนี้มันน่าจะใช้ ผมลืมใส่ไว้นะครับ ผักดอง ใช้1อัน โอเค ก็เดี๋ยวไปทำข้าวโอ๊ตกันก่อนนะครับ ข้าวโอ๊ตมันก็จะมีแป้งสาลีนมน้ำผึ้งแล้วก็หัวหอมนะครับ ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวไปทำกันครับ ก็ ตอนนี้เครื่องทำอาหารนะครับผมเคยทำมาแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะที่ผมเคยทำไว้นะแล้วก็กดเลือกได้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยทำมันก็จะไม่มีอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ใหม่ก็แล้วกัน ข้าวโอ๊ตนะครับ ใช้กี่อัน ลืมเลยอันนี้9นะครับ แป้งสาลี9 3 2 9นม3นะครับ แล้วก็ใส่แป้งสาลีไป นม น้ำผึ้งนะครับ อ้าวน้ำผึ้งแค่2นี่หว่า ใส่ผิดไม่ได้นะครับ
Okay.
หัวหอม ก็โอเค ผลิตต่อเนื่องนะครับสัก10 ครั้ง เมื่อเราได้ข้าวโอ๊ตแล้วนะครับ ต่อไปก็ เลือดหมูอันนี้เราซื้อได้นะครับแล้วก็เนื้อไก่อันนี้ต้องเป็น ส่งของงานไปฟาร์มที่หนวดอย่างเดียวนะครับตัวนี้ เนี่ยที่ผมบอกไว้ตอนแรก ก็ อันต่อไปอะไร ผักดองอันนี้ผักดองเราก็ต้อง ทำน้ำส้มสายชูนะครับ
Okay.
โดย รายละเอียดตามนี้เลยนะครับข้าวสาลี1ผลไม้ยับยั้งจุลินทรีย์แล้วก็น้ำตาล น้ำส้มสายชูนะครับ ตัวนี้ ก็คือเราใช้ผักใช้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นผลไม้อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เลย เมื่อเราได้น้ำส้มสายชูครบแล้วนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ เราก็จะมา ทำเป็นพุดดิ้งดำแดงนะครับโดยใช้ข้าวโอ๊ตเลือดหมูแล้วก็เนื้อไก่ผักดอง ผักดองเราทำไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ยังดิเมื่อกี้ทำน้ำส้มไปนะครับ ทำผักดองก่อนนะครับ ผักดองเราก็จะใช้ผัก แล้วก็น้ำส้มสายชูเมื่อกี้ที่เราทำนะครับ อันนี้ซื้อได้ในตลาดในร้านค้านะครับ เมื่อเราได้ผักดองแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำพุดดิ้งสีแดงได้นะครับใช้ข้าวโอ๊ตเลือดหมูไก่ แล้วก็ผักดองนะครับตามจำนวนนี้ อยู่ไหน อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเราทำนะครับ มันจะ ไม่ได้ออกแบบ 100% นะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะฮะมันจะออกเป็นพุดดิ้งสีดำก่อน ตัวนี้ แล้วมันก็จะมีโอกาสได้รับนะครับ เป็นพุดดิ้งดำแดง ตัวนี้มันเป็นสีดำอย่างเดียว ยังไม่ได้เลยนะครับ <laughs> มันค่อนข้างยากอยู่นะเนี่ยฮะ ผมมีทำไปแล้ว30ยังไม่ได้เลยนะครับ ได้แล้ว ก็คือว่ามันได้ค่อนข้างยากอยู่นะครับ แต่ตอนที่ผมได้อะมันมี ได้20เลยนะครับ ได้20เลยนะครับรอบนี้ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็คือแซนด์วิชนะครับ ไส้กรอกย่างนะครับก็ใช้เนื้อหัวหอมเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับตามนี้เลยนะครับจำนวน ด้านหลังนะครับ ไส้กรอกย่าง ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ ผมไม่ได้ปลูกไว้เลยนะครับ พริกไทยถ้าเป็นพริกไทย แบบชั้นหนึ่งนะครับใช้แค่อันเดียวแต่ถ้าเกิดพริกไทยธรรมดาใช้2อัน
Okay.
นะครับ ก็ถ้าเราได้ไส้กรอกย่างแล้วก็ ต่อไปนะครับ ขนมปังนะครับก็ใช้แป้งนวดไข่ สารยับยั้งจุลินทรีย์แล้วก็นมนะครับตามนี้ ขนมปังนะครับ นี่ครับแป้งนวด ก็คือใช้แป้ง ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือใช้แป้งตัวนี้ผสมกับน้ำตัวไหนนี่น้ำตัวนี้นะครับเขย่านะครับแปรรูป เมื่อเราได้ขนมปังแล้วนะครับ ต่อไปก็ ทำกันเลยนะครับแซนด์วิช ก็จะใช้ไส้กรอกย่างขนมปังแล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็ไข่ กะหล่ำปีตัวนี้ใช้ผักอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะเป็นกะหล่ำปีนะครับ
Okay.
ขนมปังแซนด์วิชใช่ไหม นี่แซนด์วิชแฮมไป <laughs> ก็ อันนี้ไม่น่าใช่ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วครับขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ผลิตไอโคเก้เนื้อนี่นะครับ อันนี้ก็คือตรงตัวเลยใช้เนื้อแป้งสาลีนะครับ ชีสไข่แล้วก็เมล็ด น้ำมันเมล็ดฝ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำมันเมล็ดฝ้ายซื้อจาก เมืองใหม่นะครับ ประเทศรุ่งอรุณนะครับ เมื่อเพื่อนๆว้ามาถึงนะครับวันนี้เราจะมาซื้อ ไอตัว ไหนนะหาไม่เจออีกอ่ะตัวนี้นะครับ น้ำมันเมล็ดฝ้ายนะครับเพื่อเอาไปทำ <coughs> โคเก้เนื้อนะครับตัวนี้ใช้4อัน ก็คือที่เมือง ปกตินะครับไม่มีขายนะมีขายเฉพาะที่ประเทศรุ่งอรุณเท่านั้นนะครับ พอมาถึงปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆตัวนี้นะครับ กดนี่นะครับ ไปเลยครับ คนนี้นะครับ NPC
Gukbap. You can never get tired of gukbap.
นี่ครับ
It really hits the spot after a night on the town.
มันก็จะมี หลายอันนะ น้ำมันข้าวโพด
Don't you agree?
นี่นะครับที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมซื้อเลย ซื้อไปหลายอันหน่อย <laughs> ไม่แพงนะครับ ซื้อดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรากลับไปทำกันต่อ แล้วเรามาเริ่ม ทำกันเลยนะครับ โคเก้เนื้อนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ตัวชีสนี่ก็คือเอานมไปตากแห้งนะครับก็ได้เป็นชีสมานะครับ ก็คือเอานมตัวนี้นะครับ เนี่ย เอา ไข่ ชีสไม่มีจริงปะเนี่ย ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันครับ โอเค โอเค อันสุดท้ายนะครับไวน์ผลไม้ เดี๋ยวผมมาร์ค สีเหลืองเอาไว้นะครับ คือไวน์ผลไม้มันใช้ 4 อย่างนี้นะครับ ทำนะครับจำนวนตามนี้เลยนะครับ แต่ไอตัวเหล้าตัวนี้นะครับมันก็จะคือ เราจะใช้ 4 อันนี้นะครับ เหล้ามักกอรี่เหรอ ใช่อันนี้2อัน ผมลืมใส่ ก็ เดี๋ยวเรามาทำเหล้าบริสุทธิ์กันนะครับก็คือใช้แป้งสาลีผลไม้ แล้วก็สารยับยั้งนะครับ อันนี้ <coughs> จะเห็นได้ว่าผลไม้นะครับใช้อะไรก็ได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวทำเหล้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้น้ำบริสุทธิ์นะครับซื้อได้นะครับ EDC แต่ว่ามันอยู่ทาง แถบบาเลนเซียนะครับ ถ้าไม่ไปซื้อก็ ใช้ขวดเปล่าไปตักน้ำมานะครับแล้วก็ เอามากรองจะได้เป็นตัวนี้นะครับ ก็เมื่อเราได้แล้วนะครับก็ ทำไวน์ได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ครบทั้ง4อย่างนะครับ ก็ทำได้เลยนะครับ โอ้โห40เลยเหรอ
Wow.
ก็มีทริคเล็กน้อยนะครับ ตากแห้งนะครับตากกลางคืนได้นะครับ แต่ตอนฝนตกผมลองตากดูแล้ว <laughs> ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดกลางคืนนะครับตากแห้งได้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ พอผมมาตาก แห้งนะครับ แล้วก็เอานม จะทำเนยนะครับ แต่ตอนนี้มันกลับทำไม่ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ นะฮะไม่สามารถแปรรูปได้ในขณะนี้ครับโปรดตรวจสอบเงื่อนไขการแปรรูป ตอนนี้ <laughs> มันบอกว่าตากไม่ได้นะครับ หรือว่าตากบนถนนไม่เกี่ยวนะฮะ เดี๋ยวไปตากตรงนี้แล้วกัน ชายหาด มันเป็นที่อะไร ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ นี่ ไม่ได้นะครับ หรือฝนมันจะตก ไม่น่าใช่นะฮะ เป็นที่อะไรไม่รู้ นมบูดไง <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ ไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราทำตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้พุดดิ้งสีดำได้นะครับ ตัวนี้ใช้สีดำแดงนะครับ อันเดียว แต่ว่าตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็คือต้องเพิ่มจำนวนเป็น2อันนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ นะฮะก็ทำได้ปกตินะครับ แต่ผมยังไม่เคยลองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองใช้ Y ตัวนี้ได้ไหม ใช้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ลองใช้ดู ขาดอะไร เดี๋ยวลองดูนะครับ ได้ไหม ปกติใช้ Y ตัวนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเค อันนี้ก็คงได้เหมือนกันแน่นอน เอ้า ไปกินทำไมวะนะ อ๋อ ต้องคุยก่อน บวกอะไร พลังโจมตี อันนี้ เอาอันนั้นหมด โอเค 30เลย 3 2โอเคใช้ได้นะครับ สรุปก็ใช้ได้หมด ทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุดดิ้งดำแดงหรือว่าพุดดิ้งตัวนี้ ไวน์ก็จะเป็น ไวน์ผลไม้กลมกล่อมหรือว่าไวน์ธรรมดานะครับ ก็ใช้ได้หมดนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ ชิ้นที่2นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อว่าอะไรนะ เซตอาหารมีเดีย นะครับ เข้าไปดู ขึ้นหรือเปล่า โอเคขึ้นนะครับอันนี้ มี ไข่นก ไข่นกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาทำกันนะครับคลิปหน้า อาจจะรวมเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า อันนี้มันก็ใช้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ